เอาโทษยังติดเหรอ
โอ้ยกูเจอสิงโต
เอ้า แล้วเมื่อกี้เราก็ไม่ได้ชนไม่ได้อะไรมันเนาะเดี๋ยวเราโทรเอง
สิงโตสีขาว
เอ้าแล้วกูเข้าสถานีตำรวจเฉยเดี๋ยวๆๆๆออกก่อนออกก่อน
เอาคอปเปอร์ดรอปต่อหน้า
เชี่ยสิงโตกับหมาป่าวิ่งไล่กันครับจังหวะนี้ฮะ
เออ
เอามาจับภาพกันดีกว่านะฮะตอนนี้สิงโตนะฮะกำลังวิ่งไปที่ไหน ไปด้วย เราเรียกมอไซค์ดีกว่าฮะอุ้ยมันว้าวว้าวอย่างเดียวเลยแต่ ตามติดสิงโตสีขาวตอนนี้นะเขาคือสิงโตบน ภูเขานะฮะ กับหมาป่าที่กำลังไล่เขาตอนนี้สิงโตวิ่งลงน้ำไปแล้วฮะ
เฮ้ยโอ้โฮตำรวจเกี่ยว เกือบไปแล้ว
ตอนนี้หมาป่าสองตัวกำลังวิ่งไล่สิงโตนะฮะสามตัวไม่ใช่สองตัวขออภัยฮะ KornZerker รายการนะผม เอาวะไล่กันมันจัดอะตอนนี้ อ้าวตอนนี้หมา
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูย้ายช่องไปอยู่ Nat Geographic แล้วนะ
<laughs> ตอนนี้หมาจมน้ำไปหนึ่งตัวแล้วฮะ สิงโตยังคงวิ่งนำอยู่ครับผมจังหวะนี้ สิงโตตัวนี้ฮะเป็นสิงโตที่หายากนะฮะเป็นสิงโตภูเขานะครับผม
มีสิงโตด้วยเหรอ
ไอเสือที่เรามันจะมากัดเราอะจ๊ะนั่นแหละคือสิงโตภูเขา จังหวะนี้
เดี๋ยวเราเข้าบังเกอร์แป๊บ
สิงโตเหนื่อยฮะสิงโตเลี้ยงวัวกลับไปสู้ฮะ
แต่ตอนนี้
กลับไปสู้แต่ว่า
มันไม่ใช่สิงโตเขาไหมตอนนี้มันเป็นสิงโตทะเลหรือเปล่า
ตอนนี้สิงโตทะเลทรายฮะเพราะยังไม่ถึงทะเล ตอนนี้สิงกลับภาพมาเป็นหมาป่าวิ่งหนีสิงโตแทนนะว้าวว้าวว้าวอย่างเดียวนะสิงโตตัวนี้ เฮ้ยสิงโตมองหน้ากูเอาเดี๋ยว เอามันกัดกูเลือดฉูดแต่ไม่มีแอนิเมชันกัด what the fuck มานี่เลยไอ้สัตว์ ลงทะเลไปมึงไอ้เหี้ย
ไล่ชนเพื่อน
<laughs>
จิตใจเองทำด้วยอะไรวะ
หมาเหรอมึงอะหมาเหรอไอ้สัตว์หมาหมูไอ้เหี้ยกัดกูเลือดฉูดเลยไอ้เหี้ย มึง อะไรมึงนักหนาไอ้สัตว์เอารักเพื่อนเหรอ
มึงโดนเพต้าลงแน่ไอ้กอนไอ้เหี้ย
รักเพื่อนเหรอรักเพื่อนเหรอ
<chuckles>
กูไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์ ว่าขบวนยิงกูแล้ว พวกมึงยิงกูเปล่า ฮะ
กูอยู่ในบังเกอร์ครับน้อง
ไปยิงแล้วเขาอยู่ในบังเกอร์ไป
ดูด้วยครับน้องก่อนจะใส่ร้ายอะไรดูด้วยครับน้องพี่อยู่ในบังเกอร์ครับเอ้ยเดี๋ยวนะ แล้ว Fast Track Fast Track Research คืออะไรอ่ะจะ
นี่ไง รีเสิร์ชขึ้นเลย เออจำ มันต้องดูรูปอะ <chuckles> จำไม่ได้เลย
อยากนี้
ไอตอนนี้มันกดอะไรได้ไหมเหมือนกับทำภารกิจอะไรปลดล็อกอะไรนั้นทำได้ไหม
มันมี Resupply Research Sell Stock แล้วก็มันเหมือนกับมุมซ้ายมันเขียนคำว่า Research เราก็เลยเข้าหัวข้อ Research พอเข้าหัวข้อ Research อ่ะ มันจะมีแดงอยู่2อันก็คือ Fast Track Research มันต้องจ่าย250,000เอ้ย220,000กับอีกอันหนึ่งคือ View Unlock ก็คืออันเดิมก่อนหน้านี้ที่เราเข้าไปดูแหละ
อ่า อ๋อ
หรือว่าต้องจ่ายวะแต่จ่ายไปแล้วกัน
แล้วไอ้พวกที่ว่าปลดล็อก อาวุธโอะไรพวกนั้นมันทำได้ยัง
ฮะ
ไอ้พวกที่ว่าแบบปลดล็อกอาวุธลากตัวอะไรแบบเนี้ย
ไม่แน่ใจอ่ะ ต้องไปที่นู่นไหมอะไอช่างเครื่องมือนู่นไหมอะ
Research มันตอนนี้ช่องมันมีสต็อกใช่ไหมสต็อก research supply
เดี๋ยวเราลองลุกก่อนดีกว่าดูดิว่า agent 14มันว่าอะไรเออโทรหาแม่งเลยดีกว่า
มันมี cooldown
ไม่เผื่อว่ามันจะได้บอกว่าเออกูต้องทำอะไรต่อเออมันไม่รับสายวะ
อ้ากูโดนทัวร์ลง
เรากด fast track ไปเลยก็ได้เจ๊ไม่เป็นไร200,000ช่างมัน
เหี้ยทัวร์ลงกูไอ้โดดวิ่งกับมันลืมเลย
มันมี fast track 220,000น่าจะเป็นปืนของรถอะไรสักอย่าง
พัก
ไม่เห็นให้ทำอะไรต่อเลยคืออะไรเนี่ยอ๋อ
ก็ลอง
มันมีตรงหน้า manage staff อะเจ๊
ในหน้า
manage staff แล้วก็มันมีช่องให้ติ๊กถูก
จอใน Discord ได้
สามอันใช่ปะก็คือมันเหมือนกับว่าให้ assign staff to research อะแล้วมันจะเป็น quest อะ
มี20 บาท
ประมาณนั้นใช่อ๋อมันจะมีเป็นมันจะมีเป็นช่องติ๊กใช่ไหม
มันปะ ใช่ไหม อ่าใช่ใช่
มีสามช่องใช่ไหม
อันนี้ปะ ใช่ใช่มีสามช่องตอนนี้ติ๊กถูกแค่ช่องแรกช่องเดียว
น่าจะเออน่าจะอันนั้นแหละน่าต้องทำให้ครบทุกช่องรู้สึกว่า
อ๋อโอเค
ไอสัตว์กูเพิ่งหนี
ไป manage staff
ตำรวจมามึงจะให้กลัวอีกแล้วเหรอ
คือจำเออจำได้แค่ว่ามันต้องทำภารกิจปลดล็อกนี่แหละ
ติ๊กภารกิจขึ้นยังวะ
จำ
ต้องออกไปข้างนอกเพื่อนมันถึงจะขึ้นมันแต่เมื่อ
ใช่ไหม
อ๋อ
กี้จอดำมันนะ
แล้วมึงอยู่ข้างนอกปะ
ไม่กูหนีตำรวจเข้ามาข้างในเนี่ย
เอา
เพราะเมื่อกี้มันจอดำเหมือนมันรีแล้วทีหนึ่งอะ
ใช่ใช่เดี๋ยวกูดูให้แล้วปกติอ้าวเงียบเหงานะไม่มีอะไรนะ
เหรอ
อืม
ไอ้เหี้ยมันต้องทำไงต่อวะเนี่ย set up ฮัลโหล agent 14มึงเลขาภาษาอะไรเนี่ย
อะไรวะ
เดี๋ยวดูแบบ
อ๋ออ้าวยิงกูทำไมเนี่ย
มันขึ้นสีเขียวอ่ะกูก็เลยลองยิงดูปกติมันยิงไม่ได้ไอ้เหี้ยนี่มันยิงได้เฉยเลยกูก็ตกใจเหมือนกัน
Fast Track Research ต้องจ่าย 220,000
แม่งเปิดแม่งน่ากลัว
เอแบบนี่คืออะไรนะ
ไอ้ติดแลบเคยนู่นโรงงานยาบ้าเอ้ยเอ้ยรถตู้มึงปกติจอดเฉยๆมันหมุนเองแบบนี้ปะเนี่ย
ไม่
มีผีหลอกแล้วปืนมึงหมุนเองเนี่ยเฮียรถมันมี AI ด้วยป่ะจ๊ะมึงมาดูดิ
เนี่ย
นี่มึงดูดิหมุนอยู่เนี่ยปะอ้าวลงไปด้วย
อ้าว วิ่ง สลับนิดนึงไม่ได้นะ
มึงเห็นไหมเมื่อกี้มึงเห็นไหมว่า
ดูด้วย
มันขยับอยู่อะ อ้าวหยุดแล้ว
ปืนไม่ขยับเหรอ
มันหยุดแล้วมันหยุดแล้ว
อันเดี๋ยวอันนี้ไปเลยดีกว่าลองดูแล้วกัน research 220,000ไปเลยไม่รู้คือเฮียอะไรกดไป
ไม่
ฮะแจ๊บจะว่าอะไรป่ะเมื่อกี้
อ๋อไม่ว่าไม่งั้นก็ลองออกมาข้างนอกดูก่อนเผื่อมัน
กดไปแล้วไม่ไหวแล้ว220,000ใจตายไป
หยุดเกมไม่ไหวปะ
อ๋อได้ปืนได้ปืนของเฮียอะไรก็ไม่รู้ มัน set up เสร็จแล้วมั้ง
รออย่างเดียวรอให้เอเจนซี่มึงค่อย research เพิ่ม
เออไป
ไปทำพี่แดกก็ได้นะ
ทำ ไปทำไฮทำอะไรปะเออได้หมด
เดี๋ยวจะไปทำ auto shop ไหม เบียวเบียวกัน
ได้หมดแต่ของมึงพี่แจ็คจะครบแล้วนี่
ของกูเหลืออันเดียวอ่ะพี่แดก
เออ
ทำของมึงด้วยก็ได้นะทศ เนี่ยมึงระหว่าง
ตอนนั้นไหนทำหมดอะของแจ๊บด้วยอะคนละที
ระหว่างไม่ของแจ๊บต้องไปทำ last dose ก่อน first dose ก่อน
เอ้าเออว่ะ
แจ๊บยังไม่มี acid lab ก็เอางี้
ไปทำของมึงก่อนก็ได้อยากรู้อันสุดท้ายเป็นไง
ทำของมึงอันนึงของกูอันนึงแล้วก็ไปช่วยแจ๊บทำ first dose ต่อจบ
เออตามนั้น
มึงรับก่อนเลยเพื่อน แจ๊บขึ้นรถ
ไปเลย
แป๊บนึงกูว่ากูเรียกรถใหม่ดีกว่าไอ้เหี้ย
รถเป็นไรวะ
แม่งเอ้ยถ้าเดิมสภาพก็ไม่ดีอยู่ได้ฮะ
แล้วลงไปเลยแล้ว
นี่ก็สับไม่พักเลย
<laughs> เขียงหมูเขียงหมู
แดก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 โทรหาแดกละ เดี๋ยวไม่มีอะไรทำ ไปเพื่อความรวดเร็ว วีวอวีวอ
<laughs> เดี๋ยวมันเร่งเครื่องกูลงกันดีกว่า <laughs> กูลงกันดีกว่า <laughs> เดี๋ยวมันขับออกไป let's go Lex Lex Dinner ว่ะเฮ้ย ใกล้ๆนี่คนรถใช่ไหม ผมไม่ใกล้ไอ้เหี้ย4
ไม่รู้
ไมล์
ไม่ได้
ไปที่ไดโนเสาร์เมื่อกี้ตรงที่มีไดโนเสาร์อะ ไดโนเสาร์ปะปุ๊
คอยสังเกต jammer ไว้ด้วยนะก่อน
ได้เลยครับผม
อยู่ว่าง เฮ้ยทำไมอยู่ๆรถไม่เลี้ยววะ
เฮ้ย
คีย์บอร์ดกูปังวะเนี่ย
เอาละไง นี่ไงต้องซื้อนะนับโว
พังสักทีเถอะ
X33 Alistair นะราคาแค่ไม่ถึงหลักไม่ถึงพันนะแล้วแต่ใช้ได้ดีมากนะมีเสียงแบบ โอ้โหเสียงแบบนี้เลยโคตรดี
ไม่ต้องการเสียงอะกูอะ
มีไฟให้เลือกถึง6โหมดแล้วสามารถ DIY
ผมไม่ต้องการไฟด้วยเหมือนกัน
ปรับได้อีก เราสามารถปิดไฟได้ด้วยนะ แค่เดิมๆมันก็สวยงามอยู่แล้วอะ สามารถจับจองได้ที่ TikTok
แต่อันนั้นของมึงอะ
KornZerker Affiliate ไว้ Affiliate ไว้ฮะไปเลย
มันดีตรงที่มันทำความสะอาดง่ายนี่แหละ
ใช่นั่นไงนั่นคือข้อดีไงเฟิร์ส ข้อดีอีกอย่างหนึ่งแล้วสามารถ custom keycap ได้ด้วย
ซ่อมได้ทุกรุ่นเลยไอ้เหี้ย
ไม่ซื้อไม่ได้แล้วที่ TikTok KornZerker มี Affiliate ซื้อคีย์บอร์ดผมได้ชิ้นละพันไอชิ้นละ100ฝากด้วยครับขอบคุณครับ
เย็ดเข้
<laughs>
กูว่ามีจริงแน่สัตว์ขายจริงจังสัตว์
มีจริงไง <laughs>
นั่นไงกูว่าแล้วเชียว
ที่จริงอ่ะกูถ่ายไปแล้วแต่กูยังไม่ได้ตัดทีเป็นคลิปรีวิวคีย์บอร์ดแต่กูยังไม่รู้ว่ากูจะไปคิดบทยังไงดีหรือกูจะแบบใส่เพลงเฉยๆแล้วก็ไป ลงเฉยๆอะไรเงี้ย
เย้พ่อค้า TikTok มาว่ะ
ชิ้นละ100อ่ะที่ค่าคอมอ่ะคีย์บอร์ดอัน600กูได้ค่าคอม100อ่ะคุ้มไหมคุ้มอ่ะ
โอ้คุ้มไหมเฮีย
แล้วเดี๋ยวกูก็ขี่รถไปพังงาไปหามึงแล้วก็ทุบคีย์บอร์ดมึงแล้วก็จับโทรศัพท์มึงมาสั่งซื้อหน้าของกู
เย็ดเคมึงคิดเนื้อเรื่องไว้ไม่ปรึกษาคีย์บอร์ดอันละ2,700 กูเลย
<laughs>
<laughs> ที่จะทุบทิ้ง
ทุบเลย
ง่ายๆเลย
เดินไปทุบทุบทุบเลย
โอ้โห
<laughs> เพื่อให้มึงมาซื้อคีย์บอร์ดกูแล้วเดี๋ยวกูจะไปบ้านแจ๊บด้วย
อ๋อ
มาทำไม
ไปทุบคีย์บอร์ดมึง <laughs>
ทุบทำไมอะ
ให้มึงซื้อคีย์บอร์ดที่หน้าโปรไฟล์กู
อ๋อ
กูจะได้ค่าคอม อันละ100 บาท <laughs> นี่คือกูหวัง200นะแต่ว่าไปทำลายของเพื่อนนะ
เออ
แต่ถ้าท่านผู้ชม
เช่นนี้กูต้องสั่งผ่านตะกร้าของมึงปะเนี่ย
ใช่ต้องสั่งผ่านตะกร้ากูเท่านั้น
เย็ดเค
ถ้าคุณไม่อยากเห็น
เฮียต้องซื้อผ่านแอปจีนเนี่ยแล้วโอ้โหเอ้ย
TikTok งั้นแล้ว
ก็จีนไหมล่ะเฮีย
ถ้าคุณไม่อยากให้ผลเห็นผลทับถุยถ้าคุณไม่อยากเห็นผมทำร้ายเพื่อนอย่างนี้
เฮ้ยเอ้า
คุณต้องสั่งแล้วไหมสั่งเลยสั่งสิสั่งนะ สั่งเลยสั่งเลย
สั่งแล้วไหม
สั่งเลยสั่งเลย สั่งเลยสั่งเลยกดตรงนี้กดตรงนี้นี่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  พูดไปแบบนั้นแหละไอ้สุดท้ายก็ตัดออกไอ้เหี้ย
ใครเขาซ้อมบทเฮียอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเครื่องบินอีกแล้วไอ้สัสเอ้ย เห็น ชิน
อันนี้เราทำอะไรนะ
ขี่เครื่องบินโปรยยาฆ่าแมลง
อ่า
ขี่เครื่องบิน
Let's go มันจะมีเครื่องบินเอ้ยมันมีสองลำเปล่าวะทศไม่ใช่ว่ามันมีแค่สองนะ
ไม่มันมีสามจุดนี่แล้วเรามีสามคนมันน่าจะมีสามลำให้ดิ
ใช่เปล่า เพราะตอนกูทำคนเดียวมันก็มีสองลำ
ใช่โอ้โห เออเชื่อหมอดิ
อะหรืออะหรือ
เลขคนจะอยู่ทำเหี้ยอะไรล่ะ
อยู่เหงาเหงา ถ้ามันมีสองลำกูสละกูอยู่เหงาเหงาเอง
<laughs> แหม อีเอ้ย
<laughs> กูเสียสละให้เพื่อนไงให้เพื่อนได้เล่นไงเดี๋ยวเพื่อนเบื่อ
สัตว์
กูเสียสละให้กูเยอะ
เหี้ยใครก็อยากเหงาว่ะเจอเครื่องบินเหี้ยนี่เข้าไปอะสัตว์ และฮะมีสามลำหรือเปล่าวะ
สองกูบอกแล้ว Let's go
เดี๋ยวโดนเครื่องบินไอ้เหี้ยกูลืมดู นั่นไงลำไหนขับได้มึงก่อน
เออนี่ไงกูรออยู่เพื่อนลำในอ่ะ ว้า
ตัวนึงแอบตรงไหนวะ
<laughs>
ตรงหน้ากูอะ
ไปก่อนเด้อ
จับขึ้นไปเลยเพื่อนเดี๋ยวกูตามไป
เดี๋ยวเราไปอันบนขวาก่อนนะ
ไหน
แล้วกูจ่อยังไงวะเนี่ย
อันขวาแป๊บ
เครื่องบินเหี้ยนี่ขับเหี้ยมากนะเจ๊เราบอกให้
เฮ้ยเดี๋ยวกูได้สิทธิ์ขี่คอปเตอร์ว่ะเพื่อน
ไม่คือไม่มีเครื่องบินลำไหน
นี่มันให้ทำอะไรอะ โรยยาเหรอ
อ่า
โปรยากด spacebar มันจะโปรยาฆ่าแมลง
ใช่ใช่
โรยยากไหม
ไม่อยากไม่อยากไม่อยาก
ไม่ยากแต่ขับเครื่องบินอะยาก
<laughs>
มันก็แค่ขับผ่านแล้วก็กด spacebar ค้างอาจจะแต่อย่าบินสูงเกินแต่ว่า
อ่าโอเค
ไม่สู้ลมเลยไอ้เครื่องบินเหี้ย
เออ แต่เครื่องบินอะกากประเด็นนั้นที่ไม่อยากทำอันเนี้ยเครื่องบินมันกาก เครื่องบินโคตรควาย เหี้ย
ส้นตีน
นั่นของหี
โตแลน
โหดจัดอะ
เฮ้ยกู รู้แล้วกูทำอะไรดี กูคอยสอยคอปเตอร์พวกมึงเองเพื่อนบอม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  บอมดาดาดำดาดาดำดำ ดำดำดาดาดำดาดาดำดำ ดำดำดาดาดำดาดาดำดำ ดำดำดำ
ไปเปิดอุลตร้าแมนไว้เหี้ย
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าต้องโรยขนาดไหนถึงจะพอ
ต้องต้องต่ำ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 
หลอดหมดหลอดหมด
มันจะขึ้น
อ๋อจนกว่าหลอดสีเขียวหมดใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ต่ำกว่านั้นนะคนทศต่ำกว่านั้นนะ
อ้าวแจ๊บ <laughs> แล้วแจ๊บมาที่เดียวกับเรา
กู
อ้าวเหรอ
กูเองไงนี่กู
เออ เอาเหรอโอเคโอเคโอเค
คอปเตอร์ นี่กูนี่กูนี่กู
ร้อนร้อนร้อนไม่มีอะไรไม่ใช่แจ๊บเราดูผิด เฮ้ยกูตีวงไม่พอไอ้เหี้ยเอ้ย
มันใช้ท่านั้นได้นะคุณรถ
ค่าอะไร
ท่าที่ว่าควงสว่านอ่ะกด5 ครั้งมันหมุนรอบนึงได้นะ
พวงเพื่อ
อ้าว มันจะลงหัวนี้พอดีพอเราตีวงกลับมามันจะโปรยยาได้พอดี กูเคยทำแล้ว
อ๋อ
แล้วพอลงมาปุ๊บระเบิดเลย
เออ โอ้ต้องข้ามเขาด้วยเฮ้ยกู
เฮ้ยศัตรูมากูจัดการให้เพื่อน มันไปหาแจ๊บแน่เลยไป กำลังเสริมกำลังไปคุณแจ๊บ
เออ ดูซ้ายเลยก่อน
โอ้ยรู้ใจกันนี่
ร้อย
โอเค
หว่า
จะลงจอดเลยก็ได้จุดสุดท้ายอยู่ที่เรา
กำลังไป
แจ๊บบินมาหากู
อะไร
เออบินเล่นไปก่อนบินเล่นไปก่อนเดี๋ยวจุดสุดท้ายเราเอง
ไปช่วยโปรไหม
ไอ้คอปเตอร์นี่มันยิงแม่นมาก
มันข้ามเขาอ่ะมันช้านะเอ้ยเดี๋ยวแจ๊บรออันนี้ก็ได้รอระเบิดรถถังก็ได้
รถบรรทุกไม่ใช่รถถัง
เออรถบรรทุกโควิด
แลนดิ้งแล้วนะ โอ้โอ้ โอ้โอ้
เอาหัวดิ่งใส่รถบรรทุกแม่งเลย
มานี่ดิสัตว์ ไอ้แจ๊บมึงเลยเหรอ
เราจะ landing โอ้โอ้โอ้ อ่า
นี่หย่อนเลยเอาหนีหนีสัตว์หนี
อ๋อเครื่องบินมันนั่งได้สองคนนี่
มาไอ้สัตว์แจ๊บอย่ายุ่งกูนี่กันนี่ไง ยังไง
ไล่ยิงกู
กูเอาคอปเตอร์กูเอาใบพัดปั๊มใบพัดมันระเบิดอะรถกูก็โดดอะ
เฮ้โคตรเอาอะ
ยอดมากครับพี่
โดยที่ไม่มีแจ๊บช่วยยิงเลยอะเมื่อกี้ <laughs> มึงยิงใช่ไหมแจ๊บเมื่อกี้
เก่งที่สุดเลยครับพี่
เออ
กำลัง
อ้าว
กูเองอันนี้กูเอง
กูเองกูเองกูเองกูอยู่ใกล้สุดๆแล้ว
โอเคงั้นกู โดดร่มละ สละยานอุ้ม อยู่ๆก็ติดดาวไว้เหี้ยเอ้ย แจ๊บไปด้วย
เอ้าเดี๋ยวเอ้าพวก
มึงอยู่ตรงไหน
ไปอยู่บนฟ้าเพื่อน
มึงจะเอายังไงวะไอ้สัตว์
ตำรวจมา
เหี้ยกูกำลังลอยไปหาตำรวจเลยไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลย
ทำไม โรยยาพิษใส่ตำรวจเหรอ
ตำรวจคงจะตายให้มึงแหละ
โอ้อะไรวะไม่เวียวเลยอะ
<laughs> แจ๊บมารับ
แล้วใครเขายิงกูวะเย็ดแม่
เอาเหี้ยหินชิบหายแล้วตัวใครตัวมันแล้วกัน
ชวับ ชวับชวับ ชวับชวับไปทะเลชวับชวับ
ทีนี้ก็ไปช่วยแจ๊บทำไอ้นู้นใช่ไหมก่อน
กูก่อนดิกูก่อน
อ๋อเออวะ
อยู่กันแล้ว
เอออย่ามาจับผมเลยไปจับเพื่อนผมดีกว่า
จับคนชื่อแจ๊บครับ ผมโดนบ่อยแล้วครับผมรอดครับท่านผู้ชม ผลของการทำดีไหมทำดีช่วยเพื่อน
เอาเหลือใครยังไม่ออกจากพื้นที่ครับพี่น้อง
แจ๊บไป
เฮ้ยฮอมันยิงแม่นจังวะไอ้เหี้ย
กำลังวิ่งออก
ไอ้ห่าพ่อมึง
เดี๋ยวกูไปรับไอ้หนุ่ม ปัด
เดี๋ยวต้องออกมาไกลขนาดไหนวะเนี่ย
ต้องไกลมากๆอ่ะ ต้องไกลกว่านั้นอีกแจ๊บไกลกว่านั้นอีกวิ่งไปอีกเพื่อน
<laughs> วิ่งเลย
มีรถมา
ขับรถยังไกลอ่ะ
มา โอ้ย
เออ
โอ้ย
ทะลึ่ง
สวยครับ50,000
ออก MC เดี๋ยวนี้
รับทราบ